สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 22 ครับผม ธันวาคม 67 ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็จะมานำเสนอแนวทางตำลาวเด้อครับพี่น้อง ตำลาวพ่อไพบูลย์ครับผม พ่อไพบูลย์ครับ นี่นะครับพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางตำลาวของพ่องวดที่ผ่านมาครับผม ครับ งวดวันที่ 20 ที่ผ่านมาครับพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเข้าตรงๆ เลยครับผม 50 ตรงๆ ครับ เลขพ่อสิเป็นบนล่างเลยครับผม ครับ พ่อไพบูลย์ก็ถือว่าแตกมาต่อเนื่องอยู่เด้อครับผม สำหรับสูตรที่ว่าเพิ่นให้เป็นเลขเด่น และก็ตัวประกบนะครับพี่น้องเนาะ ครับผม นี่ครับผม งวดว่างหันก็ถือว่ามา 50 นะครับผม ครับ พ่อไพบูลย์ เอาตามกันต่อครับพี่น้องเนาะ 23 ธันวาคม 67 ครับผม ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตำลาวกับพ่อนำเชียร์พารวย ก็ขอขอบพระคุณพ่อไพบูลย์เด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้อง ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับนำเชียร์พารวยครับ ไปรับชมรับฟังตำลาวกับพ่อไพบูลย์กันเลยครับ พ่อครับ นำเชียร์พารวย สวัสดีพ่อไพบูลย์ครับผม
ครับ สวัสดีครับ นำเชียร์พารวยครับผม
ครับพ่อ โอ้ ของหันกับเต็มๆ เนาะพ่อเนาะ
<laughs>
ครับผม สูตรเดินดีครับผม
ก็ขอตะหลักร้อยเนาะ หลักร้อยพลาดไป
ครับพ่อ
หลักร้อย หัวตะพลาดนี่แหละครับ
แม่นครับพ่อ หลักร้อย
ไอ้สูตรเก่าน่ะมันมาทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ครับผม
ก็มาเจ้าเขียนถึกแล้วล่ะว่าเด่นบนล่าง
ครับพ่อ
ก็นำเชียร์พารวยสังเกตบ่ว่าไอ้เลขตัวประกบเนาะ มาสามตัวสองงวดแล้วเนาะ
โอ้ <laughs> บ่ได้สังเกตพ่อ แม่นอีหลี
งวดก่อนขึ้น 147 ดอก 741 มันวะ
ครับ
ตัวประกบ งวดที่แล้ว 029
ครับผม
มันออก 092
งวดนี้ถ้าจอบเอานำสิเป็นจังไดเนาะบัดนี้เนาะ ลองดูครับผม
เอาเลยเนาะครับเนาะ
ครับพ่อ
เอาเด่นมากครับ 3 6 8
เด่นบนล่าง 3 6 8
ตัวประกบครับ ตัวประกบ 469 ครับ
469
ครับผม นำเชียร์พารวยจัดชุดใหญ่นะครับ
ครับพ่อ สุดใจ
มันมี34 36 39
34 36 39
64 66 69
64 66 69
84 86 89
84 86 89ชุดเต็ม
เด่นหลักร้อยเด้อน้ำเชียร์พารวยหลักร้อยงวดนี้1267
หลักร้อย 1 2 6 7ครับ
น้ำเชียร์พารวยขีดเส้นใต้พ่อมัก แห้งแห้งแดน มือวันจันทร์ในลูกไอ้พ่อมักชุดเดียวคือ86
86ชุดเดียวเลยครับผม
ครับกับจัดไอ้3 ตัว4 ชุดเนาะ
ครับพ่อ
186
186
286
286
686
686
786
786ครับผม
ครับผมตอนนี้ก็เด่นนะครับผม
86ชุดเดียว นี่นะครับพี่น้อง สำหรับเลขหลักร้อยเพิ่นก็เพิ่งจะหลุดไปนะพ่อเนาะ
แม่ครับผม
เพิ่งจะหลุดเป็นงวดแรกได้ครับผม งวดนี้ก็น่าจะกลับขึ้นมาอีก1267หลักร้อย
ครับผม
86ชุดเดียวเลยเนาะพ่อ
แม่นครับพ่อมักต้นโตเด้อ86ชุดเดียวครับ
ครับ นี่แหละครับผม พ่อไพบูลย์ อากาศหนาวเนาะพ่อเนาะ
หนาวเย็นลงน้ำก็ว้าย
ลง <laughs> เพิ่งไปเด็กๆคือเก่าบ่พ่อ
เด็กเด็กคือเก่าครับออกตี
โอ
2 ตี
้
3
ครับ น้ำเพียงใดล่ะพ่อตะเกาลง
น้ำเพียงหน้าท้องบางบางมองก็เลิกหน้าเอิกนี่ละ
โอ้ ครับ ครับโอ้สุดยอดครับผมพ่อไพบูลย์ เอา สำหรับคลิปนี้ก็สิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อครับพ่อบัดนี้ ครับ
ครับก็มาเชียร์น้ำเชียร์อยู่ดีไม่แห้งนะครับเด้อสวัสดีครับ
เช่นกันครับพ่อ สวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผม ตำลาวพ่อไพบูลย์ครับพี่น้องเนาะ งวดนี้เพิ่นมักเม็ดเดียวหางเดียวเลยเด้อครับผมครับ เอามาเบิ่งชุดเด่นชุดประกบก่อนครับพี่น้องเนาะ23 ธันวาคม 67เด่นบนล่างเด้อครับผมพ่อไพบูลย์ได้3 6 8ครับผม3 6 8ครับ เลขตัวประกบคือ4 6 9ครับผม เลขตัวประกบนี่ ว่าหันกับกอดข้อกันตัวครับพี่น้องเนาะ029ครับผม งวดนี้469เด้อครับผม469หรือว่าสิกอดข้อกัน เอาจัดชุดเต็มครับพี่น้อง 9 ชุด 9 คู่ครับผม 34 36 39 ครับ 64 66 69 ครับ 84 86 89 ครับพี่น้องเนาะ พ่อมักคู่เดียวเด้อครับผม อันนี้คือชอบส่วนตัวพ่อ คือ 86 ครับผม 86 เม็ดเดียวครับ มาที่หลักร้อยได้อครับผม บัดหลักร้อยพ่อไพบูลย์ครับ 1267 ครับผม ครับ หลักร้อยเพิ่นก็เพิ่งจะหลุดไปครับพี่น้องเนาะ ก่อนหน้านี้ก็ถือว่าเดินดีมาก แต่ว่าเป็นเลขสี่ตัวเด้อครับผม งวดนี้ได้ 1267 1267 ก็มาประกบใส่กับ 86 ที่พ่อมักคู่เดียวนี่แหละครับผม สามตัวบนก็สิมี 186 ครับพี่น้องเนาะ 286 686 786 ครับผม นี่ครับ สี่คู่ครับ เอาแนวทางตำลาวพ่อไพบูลย์ครับผม 23 ธันวาคม 67 ท้ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผม มีโชคมีลาภไปนำกันครับพี่น้องเนาะ ก็ติดไว้ครับผม แนวทางตำลาวครับ หลายๆ เซียนหลายๆ อาจารย์ งวดว่างหันก็ถือว่าเด็ดครับพี่น้องเนาะ งวดนี้เดี๋ยวจะพาพี่น้องที่หาได้โชคได้ลาภคือเก่าแล้วครับผม ครับ ท้ายคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีครับพี่น้องเนาะ 2 ทุ่มครึ่งครับ 23 ธันวาคม 67 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ